สรุปสไลด์ผานในเรื่องของดิคังเกอร์เกม Part สามโดยในคลิปนี้จะมีการปเปิดเผยเนื้อหาของด e h ังเกอร์เกมทั้ง3ภาคนะครับผมเรามาต่อกันที่ภาคสุดท้ายกับภาคที่สาม The Hunger Games Mockingjay Part หนึ่ง แคทนิสได้หลบหนีไปยังเขต13ซึ่งเป็นเขตที่ทุกคนคิดว่าได้ล่มสลายไปแล้วแต่จริงๆแล้วเขต13ก็ยังคงอยู่แต่แคปเปอลต้องการที่จะปกปิดไม่ให้เขตอื่นๆรู้เพื่อป้องกันการก,อก่อกบฏและเขต13ตอนนี้ได้กลายเป็นศูนย์ลับของกองทัพปฏิวัติโดยแคทนิสก็กลายเป็นมก้งเจสัญ,ญลักษณ์แห่งความหวังของกองทัพปฏิวัติและเธอก็ได้ทําหน้าที่ปลุกระดมผู้คนในเขตปกครองอื่นๆให้ลุกขึ้นมาเข้าร่วมกับเธอและต่อต้านกับแคปิตอลจึงทําให้เกิดเหตุจลาจลในหลายๆเขตทําให้าา้้ปรรระะธาาาาาาานิิิบบบดีสสโวออออกกอกกกตมัศึเพพื่่ลงงลงงงฏแไทคจ คับให้พีตาถ่ายทออสดพูดเรื่องยุติอีกสงครามเลยทาให้แคนเนสตัดสินใจบุกโจมตีแคปิตอลเพื่อชิงตัวพีตากลับมาและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสองครามระหว่างประชาชนและระบอบเผด็จการแคปิตอลต่อมานะครับผมกับดีฮัเก้์เกมบ็อกกิ้งเจพาร์ทสนะครับผมและหลังจากการที่บุกแคปิตอลแคนเนสได้ตัวพีตากลับมาแต่เขากลับถูกล้างสมองไปแล้วโดยกองทัพปฏิวัติได้ประกาศไปทั่วพาเน์นมว่าจะเดินหน้าทาสงครามกับแคปิตอลต่อไปเพื่อทําการปฏิวัติให้ได้ชัยชนะโดยทั้ง13เคก การต่อสู้ครั้งนี้เหมือนแคปิตลเป็นสนามบอลลองเกมล่าชีวิตมีกับดักมากมายที่ซ่อนไว้ในจุดต่างๆซึ่งแน่นอนว่าจุดมุ่งหมายเดียวคือการฆ่าประธานาธิบดีสโนให้ได้จนสุดท้ายแคดิิส <c oughs> และพีตาก็ได้ผ่านกับดัก <c oughs> และสตูต่างๆและสามารถได้จับสโนได้ จนมาถึงบทสรุปสุดท้ายมุมว่าจริงๆแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือคอยประธานาธิบดีหญิงที่เป็นคนก่อการปฏิวัติในครั้งนี้ฉากสุดท้ายเป็นฉากที่แคทนิสจะต้องทําการยิงคนูพิพากษาสโนว์แต่แคทนิสกลับยิงคนูใส่คอยแทนเพื่อเป็นการจบเรื่องราวทั้งหมดนี้และสุดท้ายเธอก็ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติที่เขียร 12. และทุกอย่างในพาเนมก็กลับมาสู่สาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบประชาธิที่ปตไตยแล้วทุกเรื่อง